รัวๆตอนนี้รัวๆโอ้โหคูณ5ไปแล้วเต็มกระดานบ่ขอเต็มกระดานได้บ่โอ้โห สุดจัดครับสุดจริงครับงัดเต็มข้อล่อเต็มกระดานไปอีกหนึ่งที่ครับโอ้โห วัดจังไดจังหวะนี่ เฮ้ย super mega ไปที่ 10,000 ครับพี่น้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำรอก่อนนะ
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาซัสลัดพี่จีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกับผมเช่นเคยครับกับช่องอาตี๋พาปั่นนะครับผม มื้อนี้มาอยู่ในเกม Fortune Tree นะครับ หรือว่าเกมต้นไม้แห่งโชคลาภ อันมั่งคั่งนั่นเองครับเป็นเกมของค่าย PG นะครับผมโอเคกดเริ่มไปเลยแล้วกันนะ เริ่มแรกเดิมที่เบื้องที่ตารางการจ่ายกันเลยนะครับ ตารางการจะมี ซองแดงครับเป็นซองโบนัสนะครับผม ก็คือตัว Y นะครับเป็นตัวเสื่อมนะครับนี่คือซองทองแล้วก็ซองแดงเป็นตัวคูณนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆครับ A K Q J 10แล้วก็9นะครับนี่คือตัวคูณนะครับ ฟีเจอร์ครับคือโบนัสเข่า3ตัวจะเป็นฟีเจอร์การหมุนฟรีทันทีนะครับ เกมนี้ก็สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ครับก็ประมาณนี้ครับข้อมูลบ่ครบถ้วนอันใดก็ขออภัยนะครับผม โอเคมื้อนี้ทำมาได้ทุน 5,000 กันนะครับผม ไปเบิ่งน้ำกันว่าจะปังหรือจะพังนะครับในทุน 5,000 นี่ ไปเริ่มกันที่ bet เอา bet เท่าไหร่ดีพี่น้องเอาก่อนที่50แล้วกันหมุนเกลือทิมไปตาม step นะครับ ดอกแรกว่าจังใดโอ้โหดอกแรกเนี่ยครับดอก2ตามมา ยังโบแตกให้ครับพี่น้อง ขอแน่ขอนักๆแน่ ตัวเจมา สวยคูณ2ไปโอเค การแตกจะเป็นการแตกแบบคอมโบต่อเนื่องครับแต่คือเพิ่มตัวคูณนะครับ คูณหายไปแล้วโอ้โห ประเดิมหนาแรกมาได้สวยนะครับโอ้โหบวกมารัวๆเอาเรื่องครับเอาเรื่อง super mega ไปครับ 4,000 โอ้โห สวยครับสวยเฮ้ย เปิดหนามากก็แตกหายเลยครับพี่น้อง เอาเรื่องครับเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผม โอเคงัดตั้งงัดไปที่100เลยแล้วกันนะ ไหลปุ๋ยลุยไปครับ30หมุนครับพี่น้อง จัดปุ๋ยจัดปุ๋ยครับ มาแล้วครับ ไล่ดีครับวันนี้ ต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับเป็นเกมของค่าย PG นะครับสวยครับสวยโอ้โหแตกดีครับ เปิดหน้าแรกมากก็หายเลยครับ เอาเรื่องนะครับ โบนัสครับผม ขอรุ่นโบนัสแล้วกันนะ อย่างเงียบอย่างเงียบเฮ้ยเฮ้ย กำไรนะครับสวยเฮ้ย กำไรยกครับเมื่อกี้ เอาเงาๆขอเงาๆแล้วกันขอเงาๆแล้วกัน โอ้โหอย่างเงียบอย่างเงียบเฮ้ยขออีกขออีกขอแบบตุ้มตามนี่วะ เอ้ยตัวเอมาครับ เรื่อยๆมาอีกสวยให้คูณหาไป โอ้โห บวกมีตัวแตกให้ครับ ก่อนท้องครับผม ขอแบบคอมโบเงี้ยวๆนะเต็มกระดานให้จักบาทหนึ่งนะ เอ้ยโบนัสครับ มาลุ้นโบนัสเขาพี่น้อง เอ้ยโบนัส3ตัวจะกลายเป็นฟีเจอร์ทันทีนะครับ ตามที่เล่นมากครับเข้าโบนัสคือแตกดีนะครับพี่น้องแตกรัวๆแตกตัวคูณหลายครับ จะมาลุ้นกันในซองแดงกับซองทองนะครับเป็นตัวแจกตัวคูณครับก็รอลุ้นน้ำกันแล้วกันนะเฮ้ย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 ขอแล้วกันอีกซองหนึ่งอีกซองเดียว โอ้โห มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะครับ ขอหนักๆขอเน้นๆขอหนักๆมีบ่ เอาแตกบ่แตกในแตกนอกก็เอานะครับ โอเคครับยาวไปครับพี่น้องครับยาวไป ไหลปุยลุยไปจังหวะนี้ว่าจังใดโอ้โหยังบวกเข่าครับ โคตรตึงนะครับ ฟีเจอร์โคตรตึงครับ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาครับบวกมาอยู่ 8,000 กว่าแล้วตอนนี้ จากทุนเฮาเพียงแต่ 5,000 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ บวกเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเคครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่หมดตัวกันนะครับผม มาเบิงครับยาวไปพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี่ว่าจังไหน โบนัสขออีกซองเดียว ขออีกโบนัสซองเดียว เรียบร้อยครับผมโอ้โห นี่ครับ การหมุนฟีเจอร์ครั้งแรกนะครับผมเข้ามาจนได้นะครับ โอเคครับกดเริ่มไปเลยแล้วกัน มาลุ้นน้ำกันว่าครับว่าจะคูณกันเท่าใดนะครับ ตรงมา ซองแดงมาครับ นี่ครับซองแดงเข้ามาคือจะเป็นตัวคูณแล้วก็แจกตัวคูณให้เพื่อนๆนะครับผมตามซองตามตารางนะครับ ขออีกซองทองครับโอ้โหมาแล้วครับซองแรกนี่ครับ ตัวคูณหนักๆก็คือซองทองนะครับผม จะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นซองแดงก็ต้อง3ซองครับเข้ามา3ซองจะกลายเป็นซองทองในทันทีนะครับซองหนึ่งนะครับ ขออีกครับ เขาไม่แล้วซองแดงครับผม แจกตัวคูณไปเรื่อยๆตอนนี้โอ้โห คูณหนักๆไปแล้วขออีกซองแล้วกันซองแดงขออีกซองแล้วกัน ขอซองแดงอีกซองมีบ่ ซองแดงโอ้โหเกือบไปแล้วครับ โบนัสจะบหมดถ้าแตกมาเรื่อยๆครับจะเป็นการเพิ่มโบนัสไปในตัวนะครับถ้ามีตัวเข้ามาเพิ่มในซองนะครับ อย่างเงียบเฮ้ยมาอีกเฮ้ย เริ่มบ่อุ่นใจแล้วครับ เหลืออีกหมุนสุดท้ายว่าจังไดหมุนสุดท้ายมาให้แน่โอ้โห บ่มีตัวเข้ามาครับก็คือจบเลยนะครับผม ว่าจังไดคูณไปเท่าไหร่ครับ100คูณ135ครับ โอ้โห รางวัลรวมครับ 13,500 ครับพี่น้อง เอาเรื่องครับเอาเรื่องบ่ธรรมดานะครับถือว่าเขาฟีเจอร์ครั้งแรกกะ บวกมาหนักๆนะครับพี่น้อง โอเคงัดทั้งงัดไปที่200แล้วกัน auto ไปอีก30ครั้งครับพี่น้องยาวไปยาวไปครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Tree of Fortune หรือว่าเกมต้นไม้ แห่งโชคลาภนะครับอันมั่งคั่งนั่นเองเป็นเกมของค่าย PG ครับค่ายนี้ก็ยืนในเรื่องแตกอยู่แล้วครับแตกหนักแตกดีกับค่ายนี้แหล้วครับผม มาลุ้นน้ำกันยาวๆนะครับพี่น้อง จังหวะนี้มาแล้วคูณ1คูณ2ไปแล้วครับคูณ3แน่นอนโอ้โห รัวๆตอนนี้รัวๆโอ้โหคูณ5ไปแล้วเต็มกระดานบ่ขอเต็มกระดานได้บ่โอ้โห สุดจัดครับสุดจริงครับงัดเต็มข้อล่อเต็มกระดานไปอีกหนึ่งที่ครับโอ้โห วัดจังไหนจังหวะนี่ เฮ้ย super mega ไปที่ 10,000 ครับพี่น้องโอ้โหหวานเจี๊ยบครับ สุดจริงครับสุดจริงโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับพี่น้อง โอ้โห บวกมาหนักๆแล้วครับเมื่อกี้แตกนอกแตกในก็มาแล้วครบสุดตอนนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้การดูผู้คนบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับบ่แนะนำให้ทำตามครับผม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับที่บ่ดูดกัญชานะครับ โอเคไล่ปุยลุยไปครับยาวๆเฮ้ยโบนัสโบนัสว่าจังไหนโบนัสเข้ามาอีกบ่ ขออีกซองหนึ่ง โบนัส เรียบร้อยครับโอ้โห มาจนได้ครับดอกที่2มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง จะแตกให้เท่าไหร่นะครับ เริ่มไปเลยแล้วกัน มา ซองทองก็ได้ซองแดงก็ดีนะครับตัวคูณก็จัดมาให้เลย ซองแดงมาครับ ซองแรกครับผม เกือบไปแล้ว ขออีกซองหนึ่ง ขออีกซองหนึ่งก็ได้สองซองก็ดี มาให้อีกตัวคูณก็ได้เฮ้ยเฮ้ย หมุนสุดท้ายแล้ว โอ้โห เกลือครับรอบนี้เกลือครับ โอเคครับบวกไป 2,200 ครับ ก็ถือว่าบวกโอเคนะครับรอบนี้เกลือล้วนๆนะครับผม น่าเสียดายนะครับ โอเคย่าไปครับไล่ปุยลุยไปครับพี่น้อง ตัวเจมากครับ คูณ3ไปแล้วโอ้โหคอมโบต่อเนื่องคูณ5ไปแล้วครับ โบมีตัวแตกต่อครับ ขออีกหนักๆแบบหนักๆเร็วกันนะ มีบอ ขอแบบเน้นๆนะมีบอ โอ้โห ยังเงียบครับยังเงียบเฮ้ยยังเงียบเกินไป เกินไปหัวหน้าขอหนักๆเน้นๆให้แน่ เฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้ว จัดมาให้แน่โอ้โห ดูดขึ้นครับพี่น้องดูดขึ้นแล้วตอนนี้โคมไฟมากโอ้โห โอ้โหเริ่มเงียบครับพี่น้องโอ้โหป่าช้าวัดไหนวะเนี่ยเงียบเกิน มาให้เนี่ย มาให้เนี่ย คูณ3ไปแล้ว สวยคูณ5โมนักก็เอาครับ สวยครับโอ้โห มาต่อเนื่องครับพี่น้องตอนนี้ เรียบร้อยโอ้โหสวยครับสวย คอมโบต่อเนื่องยาวๆครับโอ้โห 12,000นะครับ super mega ไป1ที่ครับ สุดเจ๋งครับสุดเจ๋งครับโอ้โห เอาเรื่องครับโอ้โหบวกมากแล้วครับ 40,000 กว่าละพี่น้อง เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย สุดจริงครับสุดจริง สวย สุดท้ายท้ายสุดแล้ววัดจังได โอ้โห เอาเป็นว่าหยุดเท่านี้แล้วกันนะครับพี่น้องบ่ไปต่อแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ